วันนี้วันที่ 6 เมษายน 2568 ได้รับข่าวเศร้าการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่ง ผ่องศรีวรนุช ศิลปินแห่งชาติ ผ่องศรีวรนุชนั้นก็เป็นนักร้องลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยเข้ามาแสดงภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับจนถึงยุคหนัง 35 มม.แม้ว่าจะแสดงไม่ค่อยมาก แต่อีกบทบาทหนึ่งที่ผู้คนจะจำคุณผ่องศรีวรนุชได้นั้นก็คือเสียงร้องเพลงในภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าเพลงนำเรื่องของภาพยนตร์ ที่คุณผ่องศรีวรนุชได้เคยขับร้องไว้ วันนี้จะเป็นการรำลึกถึงคุณผ่องศรีวรนุชในโลกของภาพยนตร์ จากฟิล์มภาพยนตร์ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ดูได้นะครับหนังในยุคแรกๆที่คุณผ่องศรีแสดงไว้อย่างเรื่องศึกเสือไทยปี 2508 นั้น ไม่มีเหลือให้ดูแล้วนะครับ เรื่องที่เหลืออยู่เป็นเรื่องแรกที่มีฟิล์มเหลืออยู่ก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่อง จำปาทอง ซึ่งถ่ายทำในปี 2513 ในช่วงที่พระเอกมิตรชัยบัญชายังมีชีวิตอยู่ คุณผ่องศรีจับคู่กับดาวตลกชื่อดังคนนี้แหละครับคุณศรีเผือก และเรื่องถัดมาที่มีฟิล์มเหลืออยู่นะครับก็คือเรื่องน้องนางบ้านนา ปี 2014 เช่นกันครับเรื่องนี้เหลืออยู่สั้นๆนะครับที่มีฉากที่คุณผ่องศรีวรนุชแสดงก็คือฉากนี้แหละครับ เดินเข้ามา คุยกันกับคุณอทึกอัฐจินดา ส่วนฉากที่เป็นฉากที่คุณผ่องศรีวรนุชร้องเพลงนั้น ไม่มีฟิล์มเหลืออยู่แล้วนะครับหนังสองเรื่องนี้นะครับเรื่องจำปาทองแล้วก็เรื่องน้องนางบ้านนานะครับ เป็น 16 มม.ไม่มีเสียงนะครับเป็นหนังที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มไปหวานวันวาน ซึ่งพวกเราเคยนำไปจัดฉายที่โรงหนังของหอภาพยนตร์ศาลายานะครับ แล้วก็เชิญคุณผ่องศรีวรนุชมาดูแต่ว่าท่านติดธุระมาไม่ได้ วันนั้นก็ได้คุณขวัญจิตศรีประจันนะครับคนที่อยู่ขวามือนี่แหละครับ เป็นผู้ที่มาดูหนังเรื่องจำปาทองแล้วก็ ดูหนังที่ตัวเองแสดงสั้นๆที่ฟิล์มเหลืออยู่ในฉากร้องเพลง ฉากนี้แหละครับจากเรื่อง ลมรักทะเลใต้ ปี 2514 หนังเพลงผลงานการสร้างของคุณ ทางไหนสุวรรณทัศน์และก็เป็นหนัง 35 มม.ที่ภาคอัดเสียงไว้ในฟิล์มนะครับฉากนี้เป็นฉากร้องเพลงแต่ว่าเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับและฟิล์มก็เสียหายมากนะครับกระโดดเหมือนอย่างแผ่นเสียงเก่ากระโดดแต่ว่าเพื่อให้ได้ยินเสียงคุณ ผ่องศรีวรนุชคุณขวัญจิตศรีประจันร้องเพลงคู่กันในหนังเรื่องนี้นะครับซึ่ง จะมีอยู่2เพลงนะครับที่ฟิล์มเหลืออยู่ ผมจะปล่อยเป็นเสียงในฟิล์มนะครับแต่ว่าต้องทนฟังหน่อยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัด
มี คู่ ดวงเราจู มีทุกข์ไม่เพิ่งสัน เราก็เจ้าชู้ อยู่ทุกวันนั่นคนเหมือนกันแต่หน้าผี ไมีมากมาย ลาผีขอให้เขาใจ พระ นี่เกะกะ น่ากลัวชั่วเหลือหลาย อยู่เป็นโสโดดเดี่ยวเที่ยวตายคงไม่ตายถ้าไรคู่ คน เดียว อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจ ไม่สนุก แต่อยู่สองครองทุกข์หน้าหวาน เสียว ยามแก่เฒ่าเฝ้าบนอยู่คนเดียว ต้องแห้งเหี่ยวมองมัว ชั่วชี วี ต้นไม้เยื่อ นกเกาะกิ่งสมทวิน นี้ ต้องตนทั้งปี เหมือนเรานี่ต่อสู้ อยู่กันไป ถ้าในป่าแห่งนี้มีโจร อยู่ เราทั้งคู่คงสีแง สุดแก้ไข ถ้าเจอโจรใจดำทำยังไง ถ้ามันฉุดเรามาไรไปกับ มัน พวกเรานี่แสนเพลินใจ ยิ่งใหญ่ไม่น้อย โนน ฉันลูกนายพล มีอำนาจเหนือปวงชนใครๆทุกคนเห็นแล้วต้องเชียร์ นี่เงินของฉันมากมายเที่ยวเล่นให้แสนสบายไม่ต้องหวั่นไหวฉันลูกอาเซียโรงเลื่อยฉันอยู่เวียงจันทน์จ้ะธนาคารฉันอยู่อินเดียเมื่อวานนี้รถฉันเสียบรรทุกดอกเบี้ยยางแตกกลางทาง นี่เลยะอดีตนางงามผู้ชายเดินตามมา23เคยเล่นหนัง แฟนเขาดูเสียจนโลงพังเมื่อก่อนนี้ฉันสวยจังเดี๋ยวนี้ก็ยังสู้ไหว พวกเราทั้งแสนโสภีล้วนแต่เป็นพวกผู้ดีเราขึ้นแท็กซี่ไม่มีเงินให้ เขาคงไม่เกลียดผู้หญิง ความจริงก็น่าเห็นใจ ลูกสาวของผู้ยิ่งใหญ่นั่งรถคันไหนไม่เคยเสียเงิน
ส่วนหนังอีก2เรื่องนะครับหาดทรายแก้วและเรื่องไอ้แดงที่ออกฉายในปี 2015 และปี 2016 นั้นปัจจุบันยังหาฟิล์มดูไม่ได้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของผ่องศรีวรนุชในโลกของภาพยนตร์